ถุงบรรจุอุจจาระปลายเปิดค่ะ ก็ต้องใช้คลิปหนีบปลายถุงเพื่อป้องกันไม่ให้อุจจาระไหลออกแบบนี้นะคะ ก็วิธีการใช้ก็จะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เปิดแล้วก็หนีบลงไป เพื่อให้มั่นใจว่าของข้างในจะไม่หลุดออกมา แต่ก็มีบางคนนะคะที่ไม่ชอบคลิปหนีบแบบนี้สะดวกที่จะถนัดใช้แบบนี้มากกว่า
คลิปหนีบปลายถุงทวารเทียมนะคะ โดยปกติแล้วค่ะ ใน 1 กล่องเนี่ยค่ะ เขาจะมีมาให้ 2 อันต่อถุง 10 ใบ ย้ำนะคะ 2 อันต่อถุง 10 ใบ ไม่ใช่ทุกอัน เพราะว่ามีลูกค้าบอกว่าทำไมไม่แถมมากับอุจจาระทุกใบมันจะให้ไปได้ยังไงอะคะ ก็เพราะว่าใน 1 กล่องเนี่ยมันมีแค่ 2 อัน ใครซื้อไม่ถึง 5 ก็หมดสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นอย่ามาอำนะ บอกว่าทำไมเราไม่ให้ทำไมร้านอื่นให้ ถ้าอยากจะได้ก็ต้องกดซื้อเอาหรือซื้อให้ได้ 5 ใบ ถ้าไม่อย่างนั้นสะดวกจะใช้ยางมัดปลายถุง
แบบเคสนี้ก็มั่นใจดี
ลองดูนะคะว่าเราจะ